ที่ข้อสงสัยของปฏิบัติการของหลักชาวพุทธเนี่ย มีข้อที่10นะฮะ
ครับ
กับข้อที่12ข้อที่10ก็คืออยู่ในหมวดคอควายการทำชีวิตให้งามประณีต ข้อ10มีชีวิตงดงามปฏิบัติกิจส่วนตนดูแลของใช้ของตนเอง และทำงานของชีวิตด้วยตนเองทำได้ทำเป็นอย่างงดงามน่าภูมิใจ
ครับ ก็หมายความว่าหัดให้พึ่งตัวเองได้ โดยเฉพาะการทำกิจส่วนตัว นะเด็กเติบโตมาเนี่ย บางทีพ่อแม่ตามใจมากเกินไปนะ อะไรอะไรก็ทำไม่เป็นเลย จนกระทั่งตรงโตเคยพูดบอกว่า บ้านครอบครัวที่รวยบางครอบครัวเนี่ย ต้องรอไปให้ฝรั่งฝึก <laughs> คืออยู่เมืองไทยนี่ ทำอะไรไม่เป็นเลยพ่อแม่ทำให้หมดเมื่องั้นก็มีคนรับใช้ทำให้หมด พอไปเมืองนอกนี่ฝรั่งเขาไม่เอาด้วยแล้วตัวใครตัวมันนะ เขาไม่ทำให้ละ ก็ต้องไปทำเองใช่ไหม เนี่ยต้องหาอยู่หากินเองหุงข้าวหุงปลาเป็นทำกับข้าวเป็นเด็กหลายคนนะครับไปทำเป็นที่เมืองนอกนะ ไปทำกับข้าวเป็นหุงข้าวเป็นนะแล้วก็ไปทำอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่างเป็นอยู่เมืองไทยทำไม่เป็น เนี่ย ทีนี้ตามหลักของเราก็ไม่ถึงก็เอารุนแรงอย่างฝรั่งหรอกเอาว่าสาระสำคัญก็คือให้รู้จัก ฝึกตนแล้วก็พึ่งตนเองได้การพึ่งตัวเองได้เนี่ยเป็นความงดงามอย่างหนึ่ง คือคนเรานี่ เรามีแขนมีขาเราก็ทำอะไรได้ แล้วเราก็เดินเองได้ ถ้าเป็นง่อยเป็นเปลี้ยซะมันงามไหมครับ เดินก็ไม่เป็นแล้วมันจะงามไหม เดินไม่ได้พึ่งตัวเองไม่ได้ ไม่งามใช่ไหม ทีนี้เราไม่เอาแค่งามเฉยๆสง่าด้วย คนที่จะสง่านี่แม้แต่ยืนก็ต้องยืนอย่างเข้มแข็งใช่ไหม ทำอะไรก็ต้องทำได้อย่างงดงามทำให้สำเร็จได้อย่างเรียบร้อยดี มันเป็นความงามสง่า แล้วมันเป็นความงามสง่าไม่ใช่เฉพาะของอาการ เดี๋ยวนั้นนั่นเป็นอาการเป็นความสง่างามของชีวิตเลย นะ นั้นจะเห็นว่าผมก็เล่าให้เขาฟังบอกเนี่ยเราจะเห็นว่าทหารโรงเรียนนายร้อยเนี่ย พอเข้าเป็นนักเรียนนายร้อยเริ่มต้น เริ่มเรียนท่านนั้นแล้วเขาฝึกก่อนเลยนะ นักเรียนนายร้อยทุกคนนี่ ต้องปูโปที่นอนเองต้องเก็บเองต้องอะไรเองเป็นหมดใช่ไหม แล้วต้องทำได้รวดเร็วตามเวลาแล้วต้องทำได้เรียบร้อยตามมาตรฐานด้วยใช่ไหม เนี่ย ไม่งั้นเด็กนักเรียนนายร้อยจะงามสง่าได้ไหม ไม่ได้ฮะเนี่ย ความงามสง่าเนี่ยความงามสง่าของชีวิต ก็คือการที่ทำอะไรต่ออะไรได้เป็น เองและทำได้อย่างดีอย่างเรียบร้อย แล้วน่าดู นะ เริ่มเหมือนกับว่าร่างกายของเราที่สมบูรณ์เราพึ่งตัวเองได้เราทำอะไรอะไรได้นะเดินเองได้ไม่ใช่คนง่อยเปลี้ยเสียขานะแขนเขินเราก็ทำงานได้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นความงามสง่าในตัวความงามสง่าของชีวิต นั่นก็ถือการเนี่ย การที่รู้จัก ทำอะไรที่เป็นกิจของชีวิตตนเองได้เนี่ยเป็นความงามเป็นความสง่าน่าภูมิใจของชีวิตเรา ไม่ต้องไปพึ่งพา เนี่ย ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ ไม่มีคนอื่นอยู่ ทำไม่ได้สนิใช่ไหมอย่างนี้แย่สิใช่ไหมต้องทำเป็นนะ อันนี้ต้องเป็นฐานขึ้นมาก่อนส่วนจะมีคนอื่นมาทำให้อันนั้นต่อเมื่อเราทำเป็นแล้ว ทำเป็นแล้วแล้วเราอาจจะมีเหตุผลได้ถึงว่า เวลามันสำคัญมากตอนนี้เราจะต้องเอาเวลาไปใช้กับเรื่องอื่นมันมีเหตุผลแต่เราทำเป็นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงจะทำได้ดีด้วยแต่เวลานี้มันมีกิจสำคัญที่จะต้องทำเราก็ไปทำเรื่องอื่นมีคนมาทำให้อย่างนี้ไม่ว่า แต่ต้องทำให้ได้ก่อนเพราะนั้นก็เลยว่าเด็กเนี่ยต้องฝึก เนี่ยพอจะเห็นไหม <laughs> อ้าวแล้ว นั้นตามครอบครัวเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ มีลูกมีเด็กอะไรก็ต้องหัดให้เขารู้จักทำอะไรเป็น ถ้าเขาอยู่เอง ชีวิตสำเร็จในตัวของเขาเลย ในเวลามีเหตุการณ์ที่เขาไม่อาจจะพึ่งใครได้เขาต้องทำเองเป็นหมด ถ้าเรามีลูกหลานเราต้องมีลูกหลานอย่างนี้ไม่งั้นเราเป็นห่วงตายใช่ไหม เกิด พ่อแม่มาอยู่ด้วยตายแล้วลูกจะอยู่ไงใช่ไหม หุงข้าวก็ไม่เป็น ทำกับข้าวก็ไม่เป็น แล้วก็อ้าวไม่ทำกับข้าวหุงข้าวไม่เป็นซื้อกับข้าวก็ไม่เป็น อะไรอะไรก็ไม่เป็นปูที่นอนหลับเก็บที่นอนไม่เป็นเก็บมุ้งไม่เป็นมุ้งไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้ อะไรอะไรก็ไม่เป็นนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย นั่นก็หัดว่าอะไรที่จำเป็นสำหรับชีวิตต้องทำก็ให้เขาทำได้เอง เนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ แล้วก็ทำได้ก็มีความภูมิใจเบื้องต้นนะ แล้วก็มีคนมาทำให้เขาเขายังบอกได้ด้วยว่าทำอย่างนี้จึงจะถูกทำงี้สิจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็กลายเป็นครูอาจารย์ในเรื่องนั้นได้ด้วย เอาละครับ
อยากเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อตรงข้อ12นะฮะ
ครับ
ที่เขียนที่บอกว่ามีองค์พระครองใจ
ครับ
มีสิ่งที่บูชาไว้สักการะประจำตัวเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงคุณ พระรัตนตรัยและตั้งมั่นอยู่ในหลักชาวพุทธ
ครับ สงสัยในแง่ไหนล่ะครับ
สงสัยในแง่ที่ว่า มันไปเป็นลักษณะการพึ่ง พระเครื่องหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นพระเครื่องหรือเป็นพระบูชาก็ได้ คืออย่างนี้คือหมายความว่า อย่าลืมว่า อันนี้เราใช้สำหรับชนหมู่มาก สำหรับมวลชนนะ เวลาคิดถึงมวลชนเนี่ยเราต้องคิดถึงคนที่อยู่ระยะต้นของการพัฒนาที่เป็นส่วนใหญ่ เอาคนส่วนใหญ่เป็นหลัก ส่วนคนที่พัฒนาดีแล้วนี่เขาไปได้เอง นะ นี่เมื่อคิดถึงคนส่วนใหญ่แล้วในนั้นเรายังนึกไปอีกถึงเด็กๆอีก โดยเฉพาะเด็กก็คือคนเริ่มต้น นี่เด็กเนี่ยนะ จะเข้าถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ยาก แต่เราต้องวางหลักให้ถูกตอนนี้เราจะเอารูปธรรมมาช่วย แต่เราไม่ได้ช่วยอย่างไร้จุดหมายเลื่อนลอย เราเอาวัตถุรูปธรรมมาเป็นเพียงสื่อ ก็คนที่เก่งแล้วนี่ไม่ต้องอาศัยสื่อใช่ไหม ก็ไปได้ แม้แต่เอกสารหนังสืออะไรก็ เรายังไม่มีความรู้อะไรก็ต้องเอาอาศัยมัน อันนี้ก็วัตถุนี้ก็เป็นสื่อ ก็มาเป็นสื่อเพื่อจะนำให้เขาเข้าถึงสิ่งที่เป็นหลักเป็นเนื้อหาสาระที่สูงขึ้นไป ทีนี้ถ้าไม่มีสื่อมาเชื่อมต่อโยงเขาเนี่ย เขายังเคว้งคว้างอยู่ แล้วเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงนามธรรมลึกซึ้งที่เรามาสื่อสารกับเขาได้ใช่ไหม อย่างนี้ก็เท่ากับเราแทบจะทิ้งเขาเลย เราก็ได้แต่นึกว่าจะเอาอย่างใจเรา เพราะเขาก็ทำไม่ได้อีกเพราะนั้นเราต้องเห็นใจเขา อย่างที่เคยบอกว่าต้องพบกับเขาที่จุดยืนของเขา แต่ไม่ตามใจเขาโดยหยุดอยู่ที่นั่น แต่ต้องพยายามให้เขาเดินหน้ามานะก็คือเข้าไปจูงหรือเข้าไปนำเข้าไปกระตุ้นเตือนให้เขาเดินก้าวหน้าต่อไป อันนี้ก็คือการใช้รูปวัตถุรูปธรรมมาเป็นสื่อ นี้เด็กๆเนี่ย ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เป็นเรื่องของเราเอง เราเอาพระพุทธรูปไปแล้วก็ไปเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหนูกราบไหว้แล้วเดี๋ยวหนูจะได้สิ่งที่ปรารถนาอยากได้อะไรก็มาอ้อนวอนกราบเอาอย่างนี้ก็สอนบนบานใช่ไหม นี่เราก็สอนนี่พระพุทธเจ้าแทนองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้เนี่ยหนูระลึกถึงเห็นไหม เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมีพระคุณความดีอย่างนี้งี้ ต่อไปเราก็ ท่าน เราเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านมีพระคุณความดีอย่างนี้มีปัญญามีความบริสุทธิ์มีมหากรุณา เริ่มมีเรื่องพูดกันแล้ว เราก็บอกนี่นะเรานับถือพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เพราะอย่างนี้ นะพระองค์มีความดีอย่างเงี้ยเราต้องพยายามปฏิบัติอย่างพระองค์ เนี่ยก็ได้สื่อเนี่ยนะพุทธรูปมา พุทธรูปที่ใช้ถูกต้องเนี่ย แม้แต่พระเครื่องเนี่ย เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยแต่เรามาใช้ผิดเองนะ ใช้ผิดจนกระทั่งว่ากลายเป็นวัตถุมีราคาไปเลยใช่ไหมเป็น วัตถุพาณิชย์ไปแล้ว เอาผมขอโอกาสเล่าเรื่องเก่านิดหนึ่ง ในสังคมไทยแต่โบราณ พระเครื่องไม่มีราคา จริงไหมจริง ไม่มีราคาไม่มีการซื้อขาย การจะได้ไม่ใช่ง่ายเลย นะ อ้าวผมนึกไปถึงยุคของหลวงพ่อเก่าๆนะโอ้ ยุคสมัยนั้นนะเอาไปหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงปู่อะไรนี้ก็ตามแล้วก็ปู่ย่าตายายที่บ้านก็ตามเนี่ย การมีพระเครื่องสำคัญเนี่ยนะ นอกจากเรื่องศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อถือเรื่องคงกระพันอะไรนั้นนะอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่อันหนึ่งก็คือความหมายที่มัน โยงไปหาคุณธรรมความดี โยงไปถึงคุณค่า ในทางความยึดเหนี่ยวจิตใจประสาน เรียกผูกพัน ครูอาจารย์กับลูกศิษย์ผูกพันปู่ย่าตายายพ่อแม่กับลูกเนี่ยอันนี้สำคัญมาก คือแต่ก่อนเนี่ย พระเครื่องเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่ว่าพระคฤหัสถ์เนี่ยจะไม่ให้ใครง่ายๆแล้วก็มีน้อยนะแล้วก็ไม่มีราคาเป็นเงินทอง นี่ก็ เขาก็จะมีว่า หนึ่งเป็นสิ่งที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วย แต่ไม่ใช่แค่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า เช่นอยู่กับปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็แสนจะรัก เคารพบูชา ต่อมาแก่ตัวและลูกเป็นผู้ใหญ่ ตัวก็จะจากโลกไปไม่ช้าก็จะเรียกลูกมาบอกลูก พระหลวงพ่อองค์นี้นะ พ่อเนี่ยรักเหลือเกินเคารพบูชามา เนี่ยต่อไปเนี่ยลูก จะต้องรักษาวงตระกูลหรืออะไรก็แล้วแต่พูดไป นั้นพ่อก็อยู่ไม่นานก็จะต้องพากจากโลกไปแล้ว นั้นก็ขอให้ลูกเนี่ยรักษาพระ นี่ไว้นะ นั่นก็มอบพระนี่ให้ลูกนะ คิดดูสิครับ แต่พ่อนั้นอาจจะได้มาจากอุปัชฌาย์อีกทีนะ อุปัชฌาย์นั้นก็ไม่ใช่เบาเวลาจะให้กับลูกศิษย์นะ ก็ต้องให้ว่าลูกศิษย์นี้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ หรือเวลาสำคัญว่าลูกศิษย์จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองอื่นไปทำมาหากินว่าลูกศิษย์คนนี้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นแล้วถึงเวลาสำคัญ มีความเชื่อถือก็ในแง่คุ้มครองตัวก็คุ้มครองไปด้วยแต่ว่าคุณค่าทางธรรมเนี่ยซ่อนอยู่ เรียกมาว่าเธอลาไปอยู่ต่างถิ่นนะ หลวงพ่อจะให้พระเนี่ยไปคุ้มครองตัว ให้รักษาไว้ให้ดีเนี่ย แล้วก็เวลามีพระเนี่ยเราจะไปประพฤติเสียหายนะ แล้วพระสมัยก่อนนี่เขามีกำกับนะถ้าหากว่าประพฤติเสียช่วงนี้แล้วพระไม่รักษาเคยได้ยินไหม เนี่ยเขามีกำกับศีลธรรมไว้ด้วยต้องประพฤติดีเพราะฉะนั้นเมื่อจะมีพระนี้พระคุ้มครองคุณต้องรักษาตัวประพฤติดีมีศีลธรรมไม่ประพฤติชั่วร้ายอย่างนั้นงั้น แล้วพอเอาพระนี้ไปรับไปแล้ว ห่างอุปัชฌาย์อาจารย์ห่างพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พอมีพระนึกถึงพระปั๊บนี่ ใจนี่นึกพรึบเดียวไปถึงพ่อแม่นึกถึงปู่ย่าตายาย นึกถึงอุปัชฌาย์ของพ่อแม่นึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดรวดเลยนะ ลองคิดสิครับพระเครื่ององค์นี้มีความหมายเท่าไหร่สื่อ รวดเดียวเนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาถึง คุณพ่อคุณแม่เลยถูกไหมฮะ แล้วมันจะดีไม่ดีอ่ะ ดีแสนดีเลยใช่ไหมโอ้สื่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย แค่จะระลึกถึงพ่อแม่สักนิดหนึ่ง ยังไม่ค่อยยอมนึกเลยใช่ไหม เด็กสมัยเนี้ย เพราะนั้นมันก็เลยขาดไอ้เครื่องโยงตัวผูกพันไว้กับศีลธรรมหมดเลยเด็กสมัยเนี้ย เพราะนั้นอย่าไปคิดในแง่ร้ายอย่างเดียวนะ พระเครื่องถ้าใช้เป็นไม่มีราคาแต่ว่า มีค่าสูงเหลือเกินใช่ไหม ไม่มีการมาขายกันเนี่ย ว่ามีแต่ว่าให้ยาก มีคุณค่าทางจิตใจสูง ให้ไปแล้วต้องเก็บรักษาอย่างดี เนี่ยมันเริ่มมามีการ คล้ายๆจะเป็นพาณิชย์ขึ้นมาผมพอจะทันผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง คือ คนโบราณก็มีความเชื่ออันหนึ่ง ว่าพุทธศาสนานี่ก็เป็นไปตามหลักธรรมดาของอนิจจังในอนาคตก็จะต้องสิ้นสูญไป นะทีนี้เมื่อพุทธศาสนาสิ้นสูญไปนี่ทำไงคนในอนาคตเขาจะรู้ว่าที่นี่เคยมีพุทธศาสนา เขาก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสร้างพระพุทธรูปไว้ แล้วก็เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ระยะยาวตอนนี้ก็เก็บไว้ในกรุก่อน <laughs> ฝังไว้นะ ก็ก่อไว้นะต่อไปพุทธศาสนาสูญสิ้นแล้ว มันก็เป็นไปตามอนิจจังกรุเกลอะมันก็ต้องพังออกมาแล้วก็มีพุทธรูปอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นอนุสรณ์แสดงว่าเคยมีพุทธศาสนาที่นี่ คนก็เลยสร้างพระใส่กรุกันไว้ ทั้งพระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปพระเครื่องใหญ่ๆสมัยก่อนนี่บางองค์พระเครื่องหนึ่งขนาดใหญ่เป็น เท่ากับมือนี่เลยนะ พระกำแพงพระอะไรพวกนั้น ก็มีพระขนาดต่างๆแล้วก็มีปางเปิงอะไรต่างๆเยอะแล้วก็ใส่กรุกันไว้ ทีนี้ต่อมามันไม่ทันถึงพุทธศาสนาสูญสิ้นเลยตอนนี้พุทธศาสนายังอยู่ แต่ว่าการเวลามันผ่านไปกรุเหล่านี้ทนไม่ไหว ทนรอพุทธศาสนาหมดไม่ไหว กรุแตกแล้ว <laughs> ทีนี้กรุก็พังพอพังออกมาพระเครื่องก็หลุด อ้าวคนก็เห็นสิใช่ไหมโอ้พระเครื่องเยอะสวยดีนี่ พระในวัดเนี่ยท่านก็อยู่กับวัดท่านก็อยู่กับกรุท่านก็ได้เห็น นี่ก็มากมายเหลือเกินความที่ชอบก็เอาไปโกยเอาไปคนละกอบคนละกำคนละถังก็เอาไปไว้ ก็ยังไม่หมด ทำไงล่ะทีนี้ พระก็โอ้มีเหลือเฟือแจกทีนี้แจกชาวบ้านแถวนั้นก็เหลืออีก ต่อมาก็มานึก อ้าว ใครมาก็แจกตอนแรกต่อมาชักเหลือน้อยลงมาคิดว่า ต้องให้คนที่เขาประพฤติดีมีศรัทธานะ ทีนี้ก็เลือกหน่อยละคนไหนประพฤติดีมีศรัทธาก็ มอบให้ ต่อมาก็ มันค่อยๆเป็นไปเองกระบวนการ ต่อมาก็เอ๊ะใครมีศรัทธามากล่ะก็คือคนบริจาคบ่อย <laughs> ญาติโยมคนนี้แสดงศรัทธาบ่อยมีศรัทธาเยอะ แข็งขันช่วยงานวัดในก็ด้านหนึ่งแต่ว่ามีงานทำบุญทำทานบริจาคจังเลยคนอย่างนี้ต้องให้ใช่ไหมอ้าวก็ให้คนมีศรัทธาให้ไปให้มาต่อมามีงานวัดเนี่ย ก็มีการบริจาค ในงานวัดก็จะมีการบริจาคถวายวัดเยอะ นี่มีพระน้อยก็เลือกกันทีนี้ใช่ไหม ต้องให้คนมาบริจาควัด มีพระหลายระดับหลายขนาดแล้วก็มีปางต่างๆมีสวยมั่งไม่สวยมั่งก็มาแยกแยะว่าคนไหนบริจาคเท่านี้ก็ให้พระอย่างนี้ถ้าคนไหนบริจาคเท่านี้ก็ให้พระอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้ชักแบ่งระดับแหละแบ่งแยกแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าชักเป็นเครื่องตอบแทนแล้ว แต่ก่อนไม่ได้เป็นเครื่องตอบแทนนะเป็นเพียงว่า พระเนี่ยระลึกถึงความดีของเขาไม่รู้จะแจกใครดีก็เลยเอาคุณสมบัติของเขาเท่าที่มองเห็นเนี่ยแจกแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นของตอบแทนแล้วใช่ไหม ต่อมากลายเป็นเหมือนเป็นราคาไปเลยใช่ไหม คนนี้บริจาคเท่านั้นให้องค์นี้ ไปไปมามาพระในกรุหมด เอ๊ะทำไงดีเนี่ยแต่ก่อนนี้ใครมาเราก็มีพระให้ ตอนนี้ไม่มีแล้วในกรุเราทำเองก็ได้นี่นะ มันก็เอาพระในกรุนั้นมาเป็นตัวอย่างทำแบบเขาใช่ไหม นี่ก็ อะไรเลยก็พิมพ์พระกันใหญ่เลยคราวนี้ไม่หมด คราวนี้ ไปไปมามาเลยเป็นพาณิชย์จนได้พอจะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไปเอง ตอนรุ่นผมยังพอเห็นว่ามันมีเข้ามาอย่างเงี้ย สมัยเดิมที่ผมอยู่วัดบ้านกลางหลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟัง กรุที่วัดผมก็ยังบวชเป็นเณรผมยังได้ไปลงในกรุเลย นะกรุแตกกันแหละกรุนั้นเก่าแตกกันมาจนกระทั่งว่า ใครมารุ่นนี้อ้าวก็ลงไปค้นในกรุเพื่อจะได้พระดีเพราะว่าคนเก่าๆเนี่ยเขาเลือกเอาไปหมดแล้วเหลือแต่พระแตกๆหักๆใช่ไหมแต่ทีนี้เพราะว่าเยอะ ก็ไปคุยกันบางคนก็ไปเจอได้องค์ดีหน่อยอ้าวก็ยังดี นี่พวกเรา เป็นเณรเป็นเด็กอะไร อยู่ที่วัดผู้ใหญ่เขาไปแล้วก็ไปบ้างนะอย่างผมนี่ก็เอาเป็นเณรเล็กๆก็ปล่อยลงกรุเขาด้วยนะ ลงไปก็ไปเที่ยวค้นสินะค้นกรุ และอย่างทีนี้หลวงพ่อท่านก็เล่า บอกว่าท่านเล็กๆเป็นเด็กวัดเนี่ย นะสมัยนั้นพระเต็มไปหมดพระกรุเนี่ย ก็ทำไง พอเย็นๆเลิกโรงเรียนนะไม่มีอะไรทำก็เล่นก็ไปโกยกอบเอาพระเครื่องพระวัดบ้านกลางพระขุนแผน <laughs> ที่กรุ อ้าวเอาไปคนละกำไปริมแม่น้ำแล้วก็ขว้างแข่งกัน <laughs> ใครจะขว้างไกลกว่ากัน ทำอย่างเงี้ยวันไหนนึกสนุกก็ทำเงี้ย แสดงว่า มากมายเหลือเฟือแล้วก็ไม่มีราคาเลยใช่ไหมเนี่ยพระขุนแผนนี่แหละ ก็ทำกันอย่างเงี้ยขว้างกัน นี่พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ยินหลวงพ่อเล่าอย่างนี้ นี่น้ำแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสุพรรณเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลง พอหน้าแล้งน้ำงวดลงไปฝั่งมันลงขยาย พวกเด็กๆรุ่นใหม่มั่งพระมั่งไปเดินตามตลิ่งหากันใหญ่ เพื่อจะไปเจอพระ ที่รุ่นหลวงพ่อเนี่ยขว้างเล่นกันนะ แล้วได้จริงๆนะ ได้ผมยังไปได้มาองค์หนึ่งเลยนะ ได้เกือบเต็มองค์เลยแหว่งนิดเดียวยังเรียกว่าสวยงามเลยได้องค์หนึ่ง แล้วก็ให้พี่ไป เนี่ยก็ลองคิดดูสิตอนนี้แม่น้ำนี่ ก็ไม่ค่อยจะงวดเท่าไหร่แล้วนะเพราะมีประตูน้ำตอนผมนั้นก็มีประตูน้ำแหละแต่ว่าหน้าแล้งมันก็ยังฝั่งลงไปเยอะเลยแต่ตอนนี้เขาทำอะไรนะเขื่อนอะไรมันเลยหมดทางที่จะไปเดินไอ้ตามอะไรนะ ไอ้ริมฝั่งเก่าๆนี่ก็เล่าให้ฟังถ้าจะได้เห็นภาพสมัยโบราณ พอจะได้ความนะเนี่ย อ้าวแล้วมาถึงข้อไหนข้อนี้พอจะเห็นนะฮะว่าเนี่ย เรื่องของวัตถุก็มีคุณค่าอย่างนี้ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นพระเครื่องก็อย่างที่ว่าทีนี้พระบูชาก็เป็นเครื่องเตือนใจเราให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เมื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็โยงเราต่อไปให้ระลึกถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วเตือนใจให้เราปฏิบัติไม่มัวประมาทเรื่อยเฉยอยู่แล้วเนี่ยคือใช้ให้ถูกฉะนั้นในที่นี้ก็จะเน้นในแง่เตือนใจ เตือนใจให้ระลึกถึงปฏิบัติตามคุณพระรัตนตรัยแล้วก็ตั้งตนอยู่ในหลักชาว นะ ขายสงสัยนะเอาละ